สวัสดีค่ะมาพบกับสไตล์อีกแล้วนะคะที่ Starbeauty Brighton นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยการทำไฮไลท์บนสีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเราเอาเฉดสีน้ำตาลมาให้ดูกันนะคะ ถ้าผมสีน้ำตาลอยู่แล้วจะทำไฮไลท์สีอะไรดีนะคะ โอเค ถ้าเป็นผมสีน้ำตาลอยู่แล้ว สีน้ำตาลก็น่าจะประมาณสีนี้นะคะ อันนี้คือผมสีน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็คือสีบลอนด์ แล้วก็อันนี้คือบลอนด์สว่างนะคะ ทีเนี้ยผมสีน้ำตาลก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่นะคะ สีน้ำตาลเดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันนะคะ สีที่สไตล์อยากแนะนำนะคะ ก็จะ ต้องอ่อนกว่านะคะ ต้องอ่อนกว่าสีน้ำตาลนะคะ ไม่งั้นมันก็จะเป็น lowlight นะคะ ถ้าเอาสีเข้มไปลงนะคะ สี734 เดี๋ยวเรามาเทียบให้ดูนี่นะคะ สีน้ำตาลเห็นไหมคะ แล้วก็ไฮไลท์สี734นะคะ Medium Golden Copper Blonde นะคะ นี่นะคะ สีน้ำตาลทำสีไฮไลท์สีนี้ออกมาสวยนะคะ แล้วก็สี84ก็สวยนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะอุ๊บสี นี่คือผมสีน้ำตาลกับไฮไลท์สีนี้นะคะ โอเค แล้วก็สีแดงก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราเอามาให้ดู สีตอนนี้ นี่นะคะ ผมสีน้ำตาลแล้วก็ไฮไลท์เห็นหรือเปล่า นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ สีผมเบอร์5นะคะ แล้วก็ใช้สีไฮไลท์เบอร์666นะคะ สีแดงเลยนะคะ แล้วก็จะมีสีที่ ต้องสว่างนิดนึงนะคะ ก็เบอร์866นะคะ ถ้าเกิดว่าใช้สีเข้มไปนะคะ มันก็จะทำให้เป็น lowlight นั่นเองนะคะ นี่ก็คือสีน้ำตาล แล้วก็เป็นไฮไลท์ ก็จะประมาณนี้ นี่นะคะ จริงๆก็จะต้องวางแบบนี้ โอเค นี่นะคะ ก็จะ นี่คือสีน้ำตาล แล้วก็เป็นไฮไลท์สีแดงนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ นะคะ เมื่อก่อนหน้านี้เป็นวิดีโอที่เราพูดถึงไฮไลท์ผมดำนะคะ เดี๋ยวสไตล์จะใส่ไว้ให้ตรงนี้นะคะ ผมสีดำพอมีไฮไลท์สีแดงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ผมสีน้ำตาลเวลามีไฮไลท์สีแดงนะคะ ก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็จะต่างกันนิดนึงนะคะ ความต่างก็จะเห็นได้ค่อนข้างชัดเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเราทำไฮไลท์เราก็ไม่ได้ทำช่อใหญ่มาก ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะเหลือบแดงๆนิดนึงก็จะได้ประมาณนี้ ซึ่ง สีน้ำตาลจริงๆอ่ะผมดำอ่ะทำไงไฮไลท์ง่ายกว่าผมสีน้ำตาลเชื่อไหมเพราะว่าถ้าเกิดคุณมีผมสีน้ำตาลแล้วไปทำไฮไลท์สีพวกเนี้ยจะแทบไม่ค่อยเห็นเลยนะคะ อันนี้คือสีน้ำตาลที่เราพูดถึงเมื่อกี้ นะคะนี่คือสีน้ำตาลที่เราพูดถึงเมื่อกี้แล้วก็ถ้าเราไปไฮไลท์สีแบบอย่างเงี้ยมันจะใกล้เคียงกันมากมันจะมองไม่ค่อยเห็นเลยแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากได้สีบลอนด์ นะคะทำแบบบลอนด์ไปเลยแบบนี้ก็ได้นะคะอันนี้ก็น้ำตาลแล้วก็ไฮไลท์บลอนด์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกไม่ต้องถ้าเป็นสีน้ำตาลจริงๆนะคะถ้าผมค่อนข้างที่จะไม่ได้เข้มแบบดำหรือว่าน้ำตาลเข้มนะคะเป็นน้ำตาลทั่วไปนะคะ ทำสีไฮไลท์ก็คือทำสีสว่างได้นะคะ โอเค นี่ นี่นะคะ ไฮไลท์สีน้ำผมสีน้ำตาลนะคะทำไฮไลท์กับสีนี้ได้ เห็นไหมคะก็จะสวยอีกแบบหนึ่ง นี่นะคะ อันนี้ก็จะสวยอีกแบบหนึ่ง แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะการทำไฮไลท์บนผมสีน้ำตาลก็จะออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะคะ นี่คือสี น้ำตาลที่เรามีอยู่แล้วนี่คือสีไฮไลท์นะคะ สีไฮไลท์ก็คือ ทำได้ตั้งแต่8 8 3 7 3 8 3 9 3นะคะ933อันนี้นะคะกับโทนผมสีน้ำตาลทำไฮไลท์ออกมาแล้วก็จะสวยมากๆนะคะ นี่เลย นะคะสีผมก็คือสีนี้ แล้วก็ไฮไลท์ก็คือสีได้ทุกสีนะคะที่เป็นแถบนี้นะคะ ผมสีน้ำตาลก็จะใช้สีโทนอุ่นในการทำไฮไลท์นะคะก็เดี๋ยวสตาร์จะเขียนไว้ให้นะคะในช่องคำอธิบายนะคะสี73 83 93แล้วก็833นะคะถ้าใครอยากได้แบบค่อนข้างที่จะสว่างเลยนะคะก็ให้ใช้933แทนได้นะคะ อันนี้ก็ถือว่า มันไปได้ดีมากๆกับไฮไลท์สำหรับผมสีน้ำตาลเนาะเดี๋ยวหาดูเพิ่มเผื่อว่ามีสีอื่นที่ ใช้ได้นะคะ800ก็ได้แล้วก็ อันนี้ น่าจะได้เหมือนกัน อันนี้ถ้าใครชอบหม่นนะคะ อันนี้ถ้าใครชอบแบบหม่นๆเลยแล้วสตาร์ก็ นี่นะคะ มันจะดูขาวไปเนาะถ้าเกิดสมมติว่าใครชอบ ก็ได้ไม่เป็นไรนะคะอันนี้ก็คือสีน้ำตาลของเราแล้วก็แบบเนี้ยมันก็จะเหมือนมันตัดกันมากนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะอันนี้ก็คือด้านหลังเป็นสีหม่นนะคะอันนี้คือไฮไลท์แต่เมื่อกี้สีที่บอกไปก็คือมันอันนี้สี713ที่สตาร์บอกนะคะทำไฮไลท์กับ713จะสวย นะคะก็จะได้ประมาณนี้ นี่คือสี713นะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าสตาร์จะเอา1013มาเนี่ยมันสว่างมากนะคะ ไฮไลท์ถ้าใครอยากได้แบบนี้มันจะดูแบบมันจะดูเยอะไปสำหรับสตาร์ว่ามันจะดูค่อนข้างเยอะไปนะคะค่อนข้าง ก็ลองดูได้นะคะอันสีนี้คือ713แต่สีที่เราว่ามันใช่ก็คือสีที่มันสว่างไปคือ813 1013เอ้ยแล้วอันนี้ก็คือสีมันค่อนข้างที่จะ balance กันนะคะอันนี้ก็จะสวยนิดนึงนะคะก็จะแนวประมาณนี้นะคะไฮไลท์ก็จะอยู่ที่713นะคะ ก็เป็นสีที่ สำหรับผมสีน้ำตาลนะคะสีแบบประกายทองก็จะเข้ากับทุกสีนั่นเองนะคะนี่คือวิธีการทำไฮไลท์ผมสีน้ำตาลที่อยากจะเอาเทคนิคหรือว่าเอาไอเดียมาบอกกับคุณผู้ชมนะคะสำหรับใครที่อยากทำสีผมด้วยตัวเองนะคะก็จะ ได้ไปหาซื้อสีแล้วก็มาทำด้วยตัวเองมาลองดูนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครยังไม่รู้วิธีการหรือว่าอุปกรณ์นะคะมันมีคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ที่สตาร์ทำไว้นะคะก็อยากให้เพื่อนๆไปลองกดย้อนดูนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ในช่องคำอธิบายว่าจะได้แบบไปหาลิงก์ไปหาวิดีโอนั้นได้เจอแบบง่ายๆนะคะโอเคแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าเกี่ยวกับเรื่องการทำสีผมนะคะถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถที่จะฝากไว้ในช่องคอมเมนต์นะคะว่าอยากได้ไฮไลท์สีน้ำเงินต้องใช้สีอะไรอยากได้ไฮไลท์สีทองต้องใช้สีอะไรอยากได้ไฮไลท์สีหม่นต้องใช้สีแบบไหนนะคะอย่าลืมที่จะกดติดตามไว้นะคะแล้วก็ฝากคำถามไว้ถ้าสงสัยนะคะฝากแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ